เอาครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมกันเอง และในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของ Windows สิบเอ็ด ที่ผมไปเจอมากับตัวเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมได้ลองกับตัวที่เป็นตัว Preview ที่ทาง Microsoft ปล่อยให้อัปเดต เพราะว่าผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ผมไปดูคลิปของพี่นพไลฟ์สดของพี่นพมาเมื่อวานแล้วก็อัปเดตตามเลย โดยไม่คิดอะไร และตอนนี้ผมก็ go back กลับไป Windows สิบ ไม่ได้แล้ว เพราะผมลบตัว Windows สิบ เก่าไปแล้ว ก็สำหรับข้อผิดพลาดนี้ก็ <laughs> อย่าทำตามกันนะครับ จะกดอะไรก็ระวังกันระวังกันด้วยนะ ผมพลาดเองอันนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่หัวข้อสำคัญ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของ Windows สิบเอ็ด ที่ผมเจอมากับตัวนะครับ ก็ต้องขอบอกอีกอย่างไว้ก่อน คลิปนี้คือคลิปที่ผมเจอกับตัวเป็นไม่มีเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคหรืออ่าอะไรต่างๆ ไม่ได้เอาความรู้อะไรต่างๆมาแทรกมากนะครับ ก็อาจหรืออาจจะไม่มีเลย ก็ผมจะพูดในส่วนที่ผมเข้าใจ แล้วก็ ผมเห็นว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมก็จะพูดไปนะครับ แล้วก็จะมีภาพขึ้นให้ดูด้วย งั้นก็ โอเค ผมจะมาพูดถึงข้อเสียกันก่อนนะครับ ข้อเสียข้อแรกของ Windows สิบเอ็ด ที่ผมเจอมาคือตัว โอ บี เอส มีความกระตุกมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูตามนี้เลยครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว โอ บี เอส ของผมมีความกระตุกและหน่วงเป็นอย่างมากมั้ง สำหรับผมมากนะ เพราะปกติใน Windows สิบ มันไม่มีความกระตุกตรงแถบหลอดเสียงหรือการเลื่อนเพื่อเปลี่ยนเป็น Display Mode Game Mode หรือว่า Capture Mode อะไรพวกนี้นะครับ ก็มันจะมีความกระตุกอยู่มากเลย โอเค สำหรับข้อเสียข้อที่สองนะครับ ก็คือการที่เรา อ่า การที่เราเข้าไปอยู่ที่การรอหรืออยู่ที่ล็อบบี้ของเกม เกมที่ผมเจอปัญหาก็จะมีเกม Dead by Daylight กับ Apex Legends นะครับ ก็สองเกมนี้มีปัญหาคล้ายๆกันเลย คือการที่เรา การที่ผมกด Ready ในเกมแล้ว อ่า แอนิเมชัน การขยับภาพ Particle ในเกมจะมีการกระตุกนะครับ เช่นผ้าตัวละครเหมือนปิงแดก อ่ะ ตัวละครเหมือนปิงแดกนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมมองว่าตรงนี้เป็นจุดที่ต้องแก้ไขของทาง Microsoft นะครับ เพราะว่ามันดูน่ารำคาญตามากเลย เพราะว่าตอน Windows สิบ มันไม่เป็นอย่างนี้ไง ก็แต่ แต่ แต่เรื่องเกมมีข้อดีที่ผมมองว่ามันดีมากอยู่นะครับ เดี๋ยวเรื่องข้อดีผมจะมาพูดในส่วนของข้อดีนะ แต่นี่คือขอบ่นก่อนว่าข้อเสียมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าไอการรอแล้วเห็นภาพตัวละครเรากระตุก มันเป็นอะไรที่แบบทำให้ผมหงุดหงิดมากเลยอะ ผมแบบส่วนตัวผมก็เป็น animator นะ ผม ผมชอบภาพที่ลื่นไหล หกสิบ เฟรมนะ หรือไม่ก็เป็น สามสิบ เฟรมหลอกตาก็ได้ที่มันลื่นๆ ผมแบบ ไอ้เหี้ย ภาพมึงกระตุก แต่มึงเป็น Windows สิบเอ็ด แต่อันนี้คือต้อง ต้องบอกว่าต้องเข้าใจนะ เพราะว่ามันยังเป็นตัว Preview อยู่อีก มันยังไม่ใช่ตัวเต็มเราเลย ด่าอะไรได้ไม่ค่อยมาก เราต้อง give feedback ไปให้เขาทาง Microsoft เราต้องส่ง feedback ไปทาง Microsoft เพื่อให้เขาแก้ไข ก็ จะได้หลายๆอย่างปัญหาหลายๆอย่างจะได้ออกมาดีขึ้น เราก็ต้องทำอย่างนั้น เราทำได้แค่นั้น ก็ นั่นคือข้อเสียข้อที่สองสำหรับข้อเสียผมคิดว่ามันน่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็คิดไม่ออกแล้วว่าข้อเสียของ Windows สิบเอ็ด ตอนนี้มีอะไรอีกก็ มันก็มีแค่นี้แหละผมที่ผมเจอก็มีตัว โอ บี เอส ที่กระตุกมาก แล้วก็ตัวเกมในหน้ารอในหน้าล็อบบี้ที่มันกระตุกมาก มีเจอแค่สองเกมเพราะผมเล่นแค่สองเกมนั้น เพราะว่า อ่ะอ่ะมีเกมหนึ่งก็ จี ที เอ นะครับ จี ที เอ ผมปกติที่ Windows สิบ สเปคเดียวกันเลย คอมเดียวกันแค่อัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ใน Windows สิบ จี ที เอ ผม ไม่กระตุกในการขับรถเลย แต่พอมา Windows สิบเอ็ด มีการกระตุกบ้าง แต่ตอนนี้ผมก็ได้ปรับเครื่องให้มันลื่นขึ้น สำหรับเรื่องการปรับให้มันลื่นขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ เดี๋ยวเผื่อใครอยากไปทำตามกัน เป็นของช่องฝรั่งคนหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณคลิปนั้นมาก ทำให้ผมเล่น จี ที เอ ได้ลื่นขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ยังมีความกระตุกอยู่ มันจะเป็นการกระตุกที่ไม่ใช่การหน่วงนะครับ มันเป็นการกระตุกที่แบบจู่ๆก็ค้างไปเลย จู่ๆก็กลับมาอีกทีก็วาร์ปไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่ผมเจอมาทั้งหมดในเกม แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของ โอ บี เอส แล้วยังมีพวกยิบย่อยที่เป็นพวก ยู ไอ ที่บางทีก็อาจจะมี อ่า motion blur motion blur เวลาปิด ยู ไอ ของ Windows สิบ แต่ผมจะขึ้นให้ดูนะครับ บางทีมันก็กระตุก แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนน้อยที่ผมเจอ ผมเลยว่า ผมเลยมองว่ามันไม่ได้ข้อเสียที่แบบเห็นได้เด่นชัดขนาดนั้น ผมเลยไม่ได้เอามาพูด แล้วก็ตอนนี้เราก็คงต้องไปอยู่ในช่วงของข้อดีกันแล้วนะครับ ข้อดีของ Windows สิบ ตัว Preview ตัวเนี้ย ตัว ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็หนึ่งเลยครับ ก็คือ ยู ไอ ที่สวยขึ้น ก็ตามที่คุณเห็นที่หน้าจอผม ตอนนี้นะ ยู ไอ มันสำหรับผมนะ ที่ผมอัปเดตอะไม่ได้เพราะเล่นเกมลื่นขึ้น หรือเขาบอกว่ากินแรมน้อยลงนะครับ ผมอัปเดตเพราะ ยู ไอ มันสวยกินใจมาก สำหรับผม ผมมองว่า ยู ไอ ของ Windows สิบเอ็ด ตัวเนี้ย เชี่ยมันจับใจจริง ฟีเจอร์อื่นผมไม่สนเลย ผมไปดูมา ผมก็แค่ดูผ่านๆ ดู อ่า ทางหลายๆช่องแบไตหลายๆช่องเลย พี่นพ พี่นพนี่ยังไม่ได้รีวิวละเอียดนะ ก็หลายๆช่องครับ ผมก็ดูมาแล้วมันก็ดูพอ พอรู้บ้างว่ามันมีฟีเจอร์ที่ดีอะไรบ้าง แต่ว่าผมมองว่าผมไม่ได้สนใจในจุดๆนั้น ผมสนแค่ตัว ยู ไอ ใหม่ของมันที่มันดูดี แต่ปุ่ม refresh หาย มันเอาปุ่ม refresh ผมหายไป เข้าใจไหม refresh ผมหายไปเว้ย คือแบบ refresh หายก็งุนหงิดนะ ปกติผมเป็นพวกที่ชอบกด refresh ในตอนที่กด task manage ก็แปลกดีเหมือนกัน แต่ว่า ก็ ก็นั่นแหละ ก็ช่างมันแล้วกัน ก็ข้อดีข้อที่สองนะครับ ในการเล่นเกม ข้อดีในการเล่นเกมของ Windows สิบ เนี่ย ผมจะยกตัวอย่างสองเกมเหมือนเดิม Dead by Daylight กับ Apex Legends Dead by Daylight ของผมนะครับ ปกติผมจะเป็นคนที่เล่น Dead by Daylight ในการปรับ ประมาณ Medium กับ Low นะ เพราะว่ามันจะทำให้ เอฟ พี เอส ผมสูงขึ้นและจุกง่ายขึ้นใน Windows สิบ นะครับ แต่พอย้ายมา Windows สิบเอ็ด มันผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเพราะแรมที่มันบอกว่ากินน้อยลงหรือเปล่าหรือฟีเจอร์อะไร แต่ว่าก่อนก่อนก่อน Optimize เครื่องกับ หลัง Optimize เนี่ย มันก็เห็นผลไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่า จะบอกได้ว่า Windows สิบเอ็ด เนี่ย มันดึง เอฟ พี เอส ของเกมผมได้สูงมากเลยนะ ปกติผมเล่น High Dead by Daylight อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด เฟรมถึง อ่า สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด เฟรม ใน Windows สิบ แต่พอมา Windows สิบเอ็ด ปรับภาพ Ultra อ่า อยู่ประมาณที่ ห้าสิบเก้า ถึง หกสิบ ไม่ได้ลดต่ำจากนั้นถ้าไม่ได้เจอเอฟเฟกต์เยอะๆ แต่ แต่พอมันจะต่ำเลยอ่ะ มันก็ต่ำแค่แป๊บเดียว มันจะเป็นการดึง frame rate ลงแล้วก็อยู่ขึ้นมาอีก เหมือนมันกระตุกแป๊บเดียวอ่ะ อันนั้นก็ถ้า ถ้าเจอฮันเก่งๆก็หงุดหงิดนิดหนึ่งนะ อันนี้บน แล้วส่วนเกม Apex Legends ก็ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ไม่มีช่วงกระตุก อ่า Apex นี่คือไหลลื่นเลย ปรับสุด เกิน เกินแรมการ์ดจอด้วย ปรับสุดไปเลยเกินแรมการ์ดจอ แรมการ์ดจอผม สี่กิก ก็ปรับเกิน สี่พัน ในเกมไปเลย ปรับแบบสูงสุดไปเลยนะครับ ก็ ก็โอเค ลื่น ไม่มีปัญหา แล้วเกมที่ผมเล่นอีกเกมก็ Rainbow Six ก็จากที่ลองมาเมื่อคืนยังไม่เจอปัญหานะครับ ยังไม่เจอการกระตุก ยังไม่เจอปัญหาในการเชื่อมต่ออะไรพวกนี้ ยังเล่นลื่นอยู่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเฟรม ทุกอย่างก็ โอเคดีสำหรับเกมที่ผมเล่น และส่วน จี ที เอ ก็ไม่ได้มีข้อดีครับ ก็กระตุกเหมือนเดิม ไม่ ไม่มีอะไรเลย จี ที เอ เนี่ย แต่หลังจาก Optimize เครื่องมาก็ดีขึ้น ดีขึ้นนิดหน่อย ก็ อ๋อ ต้องบอกก่อนว่า สเปคเครื่องผมตอนนี้ก็เป็น Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ กิก พัดลมตัวเดียว แล้วก็มีบอร์ดของ เอ่อ เอ่อ Steel Legend บี สี่ ห้าศูนย์ เอ็ม แล้วก็แรมอีก สามสิบสอง กิกนะครับ ก็ อืม ก็สเปคประมาณเนี้ย ผมก็ปรับสูง อะไรเกมไหนที่ปรับสูงได้ ผมก็เล่นปรับสูงแต่ละเกม อ๋อ มีเกมที่ผมเล่นก็คือ Far Cry New Dawn เรียกงี้ไหม ไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะเรียกงี้ ก็ ลื่น ลื่นนะครับ ก็ไม่มีปัญหา เออ แต่ Far Cry New Dawn ก็จะมีการกระตุกอยู่เป็นช่วงๆ ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะ มันเป็นการกระตุกแบบ กระตุก อ่ะ กระตุกอ่ะ มันคือการกระตุกอ่ะ สมมติแบบผมจะหยุดขยับมือปุ๊บ เดี๋ยวผมจะทำให้ภาพกระตุก เนี่ยแบบปั๊บปุ๊บปั๊บ กระตุกแบบเนี้ย ก็นั่นเป็นปัญหานิดนึงที่ต้องส่ง feedback ไปให้เขาหลังหลังจบคลิปนี้ผมจะส่ง กดส่ง feedback ให้เขานะ ก็เขามี ทางช่องในตัว setting ให้ส่ง feedback ให้เขาอยู่ ทางส่งให้ทาง Microsoft ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็สรุปง่ายๆเลยข้อเสียที่ผมเจอก็คือ โอ บี เอส กระตุก เกมมีการแหลกนิดหน่อย ไม่นิดแหละ บางเกมก็แหลกน่าเกลียด เช่น จี ที เอ เนี่ยแหลกน่าเกลียด หลังจาก Optimize ก็ดีขึ้น แล้วก็ข้อดีก็มี ยู ไอ ที่สวยขึ้น อ่า แล้วก็อะไรกัน ก็ข้อดีก็ตามที่พูดอะ ยู ไอ สวยขึ้น เกม เอฟ พี เอส สูงขึ้น อันนี้ดีมาก จริงๆ อันนี้ดีมากสำหรับคนเล่นเกมยิงแบบผม ผมรู้สึกฟินสุดๆไปเลย ก็ ก็คงมีแค่สี่ข้อประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ผมก็มาทำคลิปแบบที่ผมเข้าใจนะ คืออย่าว่าอะไรกันเลย ถึงว่าก็ช่วยติมาหน่อยว่าผมต้องแก้ส่วนไหนบ้างนะครับ ก็สำหรับความรู้ในคลิปนี้อาจจะมีไม่มากก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละครับ ก็บายครับ